สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเรื่องของฟิล์มกันรอยกัน คือมือถือเวลาเราซื้อมาเนี่ย เราก็จะเจอปัญหาว่า เฮ้ย เขาไม่ให้ฟิล์มกันรอยมาเลย แล้วทำยังไงดี อ่า หรือบางยี่ห้อให้ฟิล์มมาแล้วไม่ถูกใจจะเปลี่ยน แต่ไอ้ยี่ห้อที่เขาให้มาแล้วอะแนะนำว่าใช้ไปก่อนไง อย่าเพิ่งไปเปลี่ยน เพราะส่วนใหญ่จะเป็นฟิล์มใส แล้วก็ฟิล์มติดโรงงานมาเกรดค่อนข้างจะดี อย่างของ Samsung เมื่อก่อนสมัย เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขาติดเกรดดีมากนะครับ แต่พอผมหาติดที่ศูนย์ไม่ได้แล้ว แล้วก็ไม่มีในศูนย์บริการผมก็เลยต้องมาซื้อตัวนี้แทน อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของเจ้าตลาดบ้านเรานะ นะ ไม่พูดยี่ห้อแล้วกัน <laughs> ก็เพราะว่าไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> ก็ยี่ห้อนี้ถือว่าใช้ได้ ผมก็ซื้อมาหลายๆแผ่นนะครับ แล้วก็เวลาการติดฟิล์มใสตัวนี้ค่อนข้างจะติดยาก เพราะว่ามันจะมีความเป็นแบบ พลาสติกดีดๆแข็งๆพอสมควรนะ ตัวนี้แต่ว่าก็กันรอยได้ดีแล้วก็สแกนนิ้วผ่านด้วยนะครับ ต่อมาเกรดก็จะเป็นเกรดตัว hydrogel hydrogel เนี่ย ก็จะคล้ายๆตัวนี้แหละ ความใสนะใกล้เคียงกัน ตัวนี้จะมีแบบด้านด้วยนะ แล้วก็แบบใส ส่วน hydrogel ก็มีด้านกับใสเหมือนกันทั้งคู่เลย แต่ hydrogel จะเป็นเนื้อยาง ถ้าคุณเคยได้ยินฟิล์มว่า ที พี ยู หรือโพลิเมอร์ที่เป็นแบบคล้ายๆฟิล์มยางใสอ่ะ มันคือตัวนี้ แต่ว่า ที พี ยู เนี่ย มันจะเป็นเกรดที่ออกมา สองถึงสาม ปีก่อนหน้านี้ แต่ว่าตัว hydrogel อ่ะ มันจะดีกว่า ก็คือมันจะใสกว่านั่นเองนะครับ คือ เนื้อดีแล้วก็สัมผัสดีลื่นกว่าประมาณนี้เคลียร์กว่า แต่ก็ยัง drop ความชัดอยู่นะ ส่วนเกรดที่ผมแนะนำคือเกรดที่สามคือกระจกตัวนี้นะครับ กระจก อัลลอยของยี่ห้อเดียวกัน ยี่ห้อเจ้าตลาดบ้านเรา ยี่ห้อนี้คุณภาพผมว่าโอเคนะ ก็ใช้งานได้ ถ้าเกิดคุณบอกว่าเอ้ยต้องการยี่ห้อดีกว่านี้ก็ได้ มันจะมียี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งสีโลโก้ใกล้กัน แต่ว่าเขาก็ต่างกันในบาง product บาง product เขาก็จะไม่มีทับลายกันบ้างอะไรบ้าง ก็อันนี้แล้วแต่เราเลือกนะครับว่าอันไหนเหมาะสมที่สุด กระจกนี่ผมก็ เจอเพราะว่าตัวนี้ผมเอาไปติดที่ร้านนะ แล้วร้านเขาก็แนะนำกระจกตัวนี้ อ่ะ นะ กระจกตัวนี้เนี่ยเราบอกว่า เอ้ย สแกนนิ้วผ่านบอก เฮ้ย ถ้าเกิดเป็นกระจกอะ สแกนนิ้วไม่น่าผ่านนะ ผมเคยเจอประสบการณ์ว่ากระจก ยู วี บางตัวสแกนนิ้วไม่ผ่าน กระจกแห้งบางตัวสแกนนิ้วไม่ผ่าน เพราะว่า เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมซื้อกระจกจีนมา แล้วก็มาติดเอง ผลสุดท้ายคือสแกนนิ้วแล้วไม่ผ่าน แต่พอเป็นรุ่นนี้เนี่ย ร้านบอกว่าสแกนนิ้วผ่าน ผมก็เลยเอา อ่ะ อันนี้เครื่องผมเนี่ยติดเป็นกระจกตัวนี้เลยนะครับ เก้า เอส ตัวนี้นะ Full Frame แล้วก็ ใช้ hydrogel ตัวนี้ทับอีกรอบหนึ่ง ที่ผมทับเพราะว่ากระจกนี้ผมติดมาแพง คือโดนฟันราคามา แล้วก็กลัวกระจกเป็นรอย ก็เลยได้ฟิล์มตัวนี้มาแถมมาก็เลยมาติดทับ ไปนะ ก็ feel มันจะเป็น hydrogel แต่ว่าความแข็งแรงก็คือสองเท่า เพราะว่า กระจกจะอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้นะ เห็นไหมกระจกทั้งแผ่นเลย ด้านล่างก็จะเห็นรอยฟิล์มและ hydrogel แล้วก็ มีรู ซึ่งใครทำกับผมก็ได้นะ ถ้ากลัวกระจกแบบเป็นรอยอย่างนี้ก็ทำได้ ไฮโดรเจลมันจะถูกกว่า แต่แนะนำแนะนำว่าสั่งทางเน็ตมาจะถูกมากนะ อ่ะ เล่าประสบการณ์กันเลย ผมก็เอามือถือเครื่องนี้ไปติดฟิล์ม คราวนี้ตอนนั้นมันเปลือยใช่ไหม ผมก็ถามว่า อ่ะ ตัวไหนติดฟิล์มตัวไหนดี บอกว่า อ่ะ กระจกไหมล่ะ กระจกมันแพง ผมรู้อยู่ว่ามันแพง แล้ว margin มันหนาด้วย บอก อ่ะ ตัวกระจกตัวนี้สแกนนิ้วผ่านนะ บอก เฮ้ย จริงเหรอ ผมก็สแกนนิ้ว เอส ยี่สิบเอ็ด ไม่ผ่าน อันนี้เป็น เอฟ อี นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด ไม่ผ่าน ผมก็เลยไปสั่งฟิล์มตัวนี้ติดบ้านไว้นะ ยี่สิบเอ็ด ก็คือผมมีเต็มบ้านเลย ตอนนี้ขายมือถือไปแล้วฟิล์มก็ยังเหลือหลายชุดมาก แล้วก็พอตอนนั้นติด ยี่สิบเอ็ด ไม่ผ่านปุ๊บ เราก็เลยเซ็งๆ ก็เลยติดเป็นฟิล์มใสธรรมดาใช่ไหม ได้ถามฟิล์มใสธรรมดาเท่าไหร่ เขาบอกว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย หึ แพงมากเลย มีถูกกว่านี้ไหมอะ เกรดจีนก็ได้ไม่ว่ากัน ไม่มี เขาก็เชียร์กระจก อ่ะ เราก็ว่าทำไมกล่องเขาไม่ให้กล่องเราดูนะ ว่ายี่ห้ออะไร แต่เขาบอกว่า เขาบอกว่ามันยี่ห้อเนี้ย เออ แต่ไม่ให้กล่อง เราก็ทำไมกล่องเหนียวๆนะ ก็ไม่ได้เอะใจ เพราะว่าเราก็จำไม่ได้ทุกตัวว่า product ของยี่ห้อเนี้ยเขามีอะไรบ้างอะ แล้วราคาเท่าไหร่บ้าง เพราะราคามันก็เปลี่ยนตาม season ใช่ไหมตามรุ่น เพราะว่ารุ่น รุ่นนี้มันก็ไม่ได้ขายดีมาก อันนี้คือ เอส ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี นะครับ แล้วผมก็ตัดสินใจติดในราคา สามร้อยห้าสิบ อ่ะ สามร้อยห้าสิบ แพงปะ ผมว่าแพงนะ คราวนี้ผมก็เลยเปิดใน Lazada Shopee หลังจากเข้าบ้านมานะครับ คือจริงๆอ่ะมันมีบูธยี่ห้อนี้อยู่ข้างหลัง แต่ผมขี้เกียจเดินไปแล้ว เพราะว่ากลัวรอนานแล้วพนักงานของยี่ห้อเนี้ย ผมเคยไปเจอที่สองที่อ่ะติดไม่ดี เออ ก็กลัวมีปัญหา พนักงานนั่งเล่นมือถือไม่สนใจลูกค้าเลยอย่างเงี้ย แล้วอ่ะไปร้านตู้ก็ได้วะ ไม่ได้เข้านานละ เออ ก็โดนไปละสามร้อยสิบ ผมก็ไปเปิด Lazada Shopee มานะ ราคาคือเท่านี้นะครับ นี่คือราคาเป็นทางการจริงๆอะ ราคาของแต่ละยี่ห้อที่เขาแบบเป็นยี่ห้อใหญ่ๆเขากำหนดราคามา อย่างเช่นคุณซื้อน้ำกระป๋องแล้วเขาจะเขียนราคาข้างกระป๋องมาว่าเท่าไหร่ ซึ่งร้านเขาจะไม่ขายเกินราคาที่กำหนดอยู่แล้วนะ ถ้าฟันก็คือฟันไม่มาก อย่างร้านขายของชำอย่างเงี้ยก็จะฟันไม่มาก ก็คือนิดนึง แต่เนี้ยเพิ่มมาร้อยหนึ่งนะ ผมจ่ายไปสามร้อยสี่สิบ ลดให้ผมสิบบาท คือแบบ คือเซ็งมากนะ คือมัน มันโดน โดนฟันเยอะไงนะ ก็ ก็เลยมีการติดฟิล์มไฮโดรเจล อันนี้ก็เลยบอกเลยว่าฟิล์มพวกเนี้ยไฮโดรเจล หรือว่าฟิล์มใสพวกเนี้ย ราคาจริงๆไม่ได้แพงนะครับ ราคาแบบนี้นะ เต็มที่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ควรเกิน ไฮโดรเจลอยู่ที่ประมาณ สองร้อย แล้วแต่ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่ แล้วแต่วัตถุดิบ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนื้อจะไม่เหมือนกันเลย เออ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อน แล้วไฮโดรเจลเนี่ยข้อดีคือ เวลาคุณสั่งมาเนี่ย คุณสามารถจะบอกเต็มขอบหรือลดขอบได้ คราวนี้มือถือเราอ่ะคุณเห็นว่ามีขอบใช่ไหมครับ ซ้ายขวา อันนี้ผมติดลดขอบนะ เวลากระจกเนี่ยเขาติดมาเนี่ย มัน full frame ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะเหลือขอบเพื่อให้ใส่เคสได้ เมื่อก่อนจะมี full frame ที่ full จริงๆ คือล้นขอบตรงนี้เลย ผลก็คือใส่เคสแบบนี้ไปปุ๊บเรียบร้อยนะ มันก็ดันกระเจิงเลย ตอนหลังเขาก็แก้มาแล้วก็คือให้มาแค่นี้ ซึ่งถือว่าดีมากนะ คราวนี้ hydrogel เนี่ยก็ต้องย้ำนะว่าขอติดแบบลดขอบเหมือนกัน ก็คือให้ขอบเขาล้นเข้ามา อันนี้ก็จะสามารถที่จะติดอยู่ในขอบนี้ได้ และเวลาใส่เคสไม่ว่าจะเป็นเคสเกรดจีนแบบนี้นะ เกรดจีนธรรมดาเลย หรือว่าจะเป็นเคสแบบดีๆหน่อยแบบนี้นะครับ ก็สามารถจะติด ก็สามารถจะติดฟิล์มตัวนี้ได้เช่นกัน แล้วก็ใส่แล้วไม่ดันเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาติดฟิล์มเนี่ย ย้ำนิดนึงว่าสำรวจราคาก่อนว่าเออรุ่นคุณเนี่ยมีฟิล์มตัวไหนบ้าง แล้วก็ซื้อราคายังไง อันนี้คือ ฟิล์มแบบที่เป็น มือถือจอแบนนะครับ จอแบนทั้งหมดเลย คราวนี้ถ้าเกิดเป็น เอส ยี่สิบสอง Ultra ล่ะ Ultra เนี่ยตัวแบบนี้จะไม่มีนะครับ ตัวใสธรรมดาไม่มีตัดทิ้งเลย จะเหลือกระจกเนี่ย แบบนี้จะไม่มีนะ กระจกจะมีแบบที่เรียกว่าเป็นกาวขอบ ยู วี กาวขอบธรรมดา แล้วก็ ยู วี เลย แล้วก็เป็น ที พี ยู ซึ่งก็ต้องถามคุณว่า เอส ยี่สิบสอง Ultra ที่คุณซื้อมาเนี่ย คุณใช้ S Pen หรือเปล่า ให้ S Pen เนี่ย ตัวเนี้ยจะพังง่ายสุด เพราะว่าตัว อ่า ที พี ยู เนี่ยมันจะเบรกความชัดของจอส่วนหนึ่งละ เพราะว่าความเป็นยางใช่ไหมแล้วมีความหนา แล้วเมื่อลงปากกามันก็จะฮิวตัวเองได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่หมด ก็คือทิ้งรอย เวลาคุณเขียนลายมือคุณจะเห็นชัดเจนมากบนหน้าจอ เพราะฉะนั้น ที พี ยู ของจอคงไม่แนะนำนะ แนะนำว่าถ้าเกิดมีงบถึงก็ไป ยู วี เลย หรือ ยู วี Hybrid ก็โอเค ซึ่งเป็นตัวล่าสุดผมติดไปก่อนขายเครื่องไปนะครับ ตอน กลางๆปี นะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับฟิล์มมือถือนะครับ ใครที่สนใจฟิล์มมือถือเนี่ยก็มาคุยกันได้ผมก็ พอติดเป็นอยู่พอสมควร ล่าสุดเนี่ยช่วงนี้เพิ่งติดตัว ที พี ยู เป็นไอตัวตัว ที พี ยู เจ๊งไปนะ เป็น hydrogel เป็น ตัวกระจกธรรมดาติดเป็น ตัวฟิล์มใสนะครับ ก็ติดเป็นเช่นกัน นะ ส่วนตัวที่ติดไม่ได้คือ ยู วี ยู วี ติดยากมากจริงๆ อันนี้ก็เป็นคำตอบคร่าวๆสำหรับใครที่บอกจะหาฟิล์มมือถืออันนึง แล้วราคาเป็นยังไง ซึ่งราคาเนี่ยปกติเวลาซื้อของมาเนี่ยเขาจะมีราคาเป็นทางการ ถ้ายี่ห้อใหญ่ๆแบบนี้เขาจะมีราคาเป็นทางการอยู่แล้ว แนะนำว่าเช็คก่อน นะครับ หรือสั่ง Lazada Shopee แล้วก็วันที่คุณเข้าศูนย์บริการ หรือว่าจะไปรับมือถือเครื่องใหม่ของคุณเนี่ย คุณก็ติดของไปเลย ให้เขาช่วยติดให้จะได้จบทีเดียว แล้วก็ไม่โดนฟันราคาด้วยนะครับ เพราะว่าร้านข้างนอกก็เราก็ไม่รู้เป็นยังไง บางทีเรารีบๆเนี่ย ถ้าเขาฟันอย่างนี้สิบคนก็มันก็แย่เนาะ เออ มันมันหนักไปจริงๆ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ